สวัสดีครับ เปิดให้อัปเดต iOS สิบหกจุดหนึ่ง ตัวเต็มไปเพียงวันเดียว Apple ก็ปล่อย iOS สิบหกจุดสอง Beta หนึ่ง มาให้อัปเดตกันแบบรวดเร็วทันใจ ให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้ทดลองทดสอบกันต่อ สำหรับ iOS สิบหกจุดสอง ตัวเต็มยังไม่มีกำหนดว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดสอง Beta หนึ่ง มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS สิบหกจุดสอง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่ต้องการติดตั้ง iOS สิบหกจุดสอง เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ หลังจากที่ iOS สิบหกจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ผลลัพธ์ไม่ประทับใจ เวอร์ชันใหม่นี้จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดสอง Beta หนึ่ง บน iPhone สิบสี่ Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core เพิ่มขึ้นนิดๆ ส่วน Multi Core ลดลงพอสมควร เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเยอะเลยครับ ความเร็วโดยรวมลดลง ความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง จะดีขึ้นหรือแย่ลง ไปชมผลการทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบสี่ Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบสี่ Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดสอง Beta หนึ่ง ใช้แบตเตอรี่คงที่เท่ากับ iOS สิบหกจุดหนึ่ง ตัวเต็มที่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบหกจุดศูนย์จุดสาม ใช้ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องไปลุ้นกันต่อใน Beta สอง ครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสอง Beta หนึ่ง บน iPhone สิบสี่ Pro Max นี้ ความเร็วโดยรวมลดลง แบตเตอรี่ใช้คงที่ แม้จะใช้เพิ่มแต่ก็ยังถือว่าประหยัดดีนะครับ เพื่อนๆที่สนใจติดตั้ง Beta อยู่แล้ว อัปเดตกันต่อได้ แต่ถ้ากังวลเรื่องความเร็วที่ลดลง รอดูผลการทดสอบ Beta สอง อีกที ค่อยตัดสินใจก็ได้ครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ